สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องการถ่ายโอนความร้อนนะคะ การถ่ายโอนความร้อน ซึ่งมันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มาดูความหมายกันก่อน การถ่ายโอนความร้อนเนี่ยคำว่าถ่ายโอนเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ เหมือนเราโอนคำว่าโอนเนี่ยคือจากที่หนึ่งไปหาอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะ เหมือนเราโอนเงินอย่างเงี้ย ก็จะเหมือนจากโอนจากบัญชีของเราไปใส่บัญชีของคนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าการถ่ายโอนใช่ไหมคะ ความร้อนก็เหมือนกัน ความร้อนก็คือการถ่ายถ่ายเทพลังงานจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง ก็คือบริเวณที่ให้ความร้อนออกมา ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านะคะ จนกระทั่งอุณหภูมิของทั้งสองเนี่ยมันเท่ากัน เขาเรียกว่าการถ่ายโอนความร้อน ซึ่งการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยจะมีทั้งหมดสามวิธี วิธีแรกก็คือการพาความร้อนนะคะ เขาเรียกว่าการพาความร้อน สองคือการนำความร้อน และอันที่สามคือการแผ่รังสีความร้อนนะคะ อ่า ดังนั้นสามวิธีนี้นะคะ สามวิธีนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ ออกข้อสอบแน่นอนนะคะ ซึ่งสมมุติว่าเขาจำลองให้รูปภาพนี้มาหนึ่งรูปเนี่ย ในรูปนี้เป็นการถ่ายโอนความร้อน ซึ่งมีการถ่ายโอนความร้อนทั้งหมดสามวิธีเลยนะคะ มีทั้งแผ่รังสีความร้อน แผ่รังสียังไง ก็ความร้อนตรงนี้นะคะ ความร้อนตรงเนี้ย แผ่ความร้อนไปหา วัตถุนะคะ วัตถุก็คือเป็นหม้อ สมมติอันนี้เป็นหม้อใช่ไหมคะ ไอ้ไฟตรงเนี้ยก็จะแผ่รังสีความร้อนไปหาหม้อใช่ไหมคะ และมันมีการนำความร้อนด้วย การนำความร้อนเช่น สมมุติเราเอามือจับหม้อใช่ไหม ไฟมันแผ่รังสีไปหาหม้อ ถ้าเราเอามือจับหม้อเนี่ยร้อนแน่นอนใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าการนำความร้อนแสดงว่าความร้อนเนี่ยมันไปหาหม้อด้วยนะคะ แล้วก็มีการพาความร้อนด้วย การพาความร้อนเนี่ยเกิดขึ้นในน้ำใช่ไหมคะ แสดงว่าหม้อเนี่ยมันพาความร้อนเข้ามาสู่น้ำทำให้น้ำเดือดอะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะคะ สามอย่างนี้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา ดังนั้นจำไว้ว่าสามอย่างนี้คือวิธีการถ่ายโอนความร้อน มีการถ่ายโอนความร้อนแบบพาความร้อน นำความร้อนและแผ่รังสีความร้อนนะคะ อ่ะมาดูวิธีแรกกันก่อน การพาความร้อน การพาความร้อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวิธีการถ่ายโอนพลังงานความร้อนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งผ่านวัตถุ คำว่าผ่านวัตถุแสดงว่าวัตถุเนี่ยมันเป็น วัตถุเนี่ยเขาเป็นตัวกลางนะคะ เรียกง่ายๆคือวัตถุเนี่ยเป็นตัวกลาง ดังนั้นการพาความร้อนต้องอาศัยตัวกลางด้วยนะคะ นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นตัวกลางที่เป็นของเหลวหรือแก๊ส จำไว้นะคะว่าการพาความร้อนจะเกิดในของเหลวหรือแก๊สเท่านั้น จะไม่เกิดในของแข็งนะคะ จำไว้ การพาความร้อนจะเกิดในของเหลวและแก๊สนะคะ เช่นสมมุติว่าถ้าเราเอามือของเราไปอังเหนือเปลวไฟ สมมุติว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวใช่ไหมคะ เราจะเอามือไปผิงไฟเนี่ย เราอังเหนือเปลวไฟเราไม่ได้เอาไปใกล้มาก แต่ว่าเราได้รับความร้อน มันเนื่องมาจากว่า มันเนื่องมาจากว่าการถ่ายโอนความร้อนแบบพาความร้อนก็คือว่า อากาศเนี่ย ไอตัวอากาศเนี่ยมันพาเปลวไฟนะคะ มันพาความร้อนจากเปลวไฟมาสู่มือเรา อันนี้คือมือของเราใช่ไหมคะ เราเอามือไว้ตรงนี้แต่เปลวไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้มันจะร้อนได้ยังไง มันก็ต้องมีตัวกลาง ตัวกลางคืออากาศ อากาศซึ่งอากาศมีสถานะเป็น แก๊สใช่ไหมคะ อ่า อากาศมีสถานะเป็นแก๊ส ไอ้แก๊สตัวเนี้ย อากาศตัวเนี้ยก็พาความร้อนจากเปลวไฟไปหามือเรา เราถึงจะรู้สึกอุ่นหรือร้อนได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือวิธีการพาความร้อนจะเกิดขึ้นในของเหลวหรือแก๊สเท่านั้น ยกตัวอย่างถ้าเกิดขึ้นในของเหลว เช่น เช่นสมมุติว่าเราต้มน้ำ น้ำเริ่มเดือดใช่ไหมคะ น้ำเริ่มเดือด เราเอามือไปอังเหนือหม้อที่เรา ที่เราต้มน้ำเนี่ย เราก็จะรู้สึกร้อน เนื่องจากว่า ไอ้ของเหลวที่มันเดือดเนี่ย มันก็จะเดือดกลายเป็นเป็นแก๊สใช่ไหม พอมันกลายไปเป็นแก๊สเนี่ย ไอ้ตัวแก๊สนี่แหละที่เป็นตัวพาเอาความร้อนมาหามือเรานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการถ่ายโอนความร้อนโดยการพาความร้อนนะคะ อันที่สอง อันที่สองคือการนำความร้อน นำความร้อนนะคะ การนำความร้อนเนี่ยเป็นการถ่ายโอนความร้อนด้วย การที่พลังงานความร้อนเคลื่อนที่ผ่านวัตถุนะคะ วัตถุก็คือตัวกลางนะคะ เขาเรียกว่าตัวกลาง แต่ว่าตัวกลางเนี่ยจะอยู่กับที่ มันจะไม่เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นตัวกลางที่เป็นแก๊ส เป็นอากาศเนี่ย มันจะเคลื่อนที่มาหาเราใช่ไหมคะ ทำให้เรารู้สึกร้อน แต่ถ้าเป็นการนำความร้อนเนี่ย ตัวกลางมันจะอยู่กับที่นะคะ ส่งผ่านความร้อนต่อต่อกันไปนะคะ มันไม่มีการเคลื่อนที่นะ ตัวกลางอยู่กับที่ แต่มันจะส่งต่อความร้อนผ่านกันไป จนมันถึงปลายทางนะคะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าการถ่ายโอนพลังงานความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะคะ การนำความร้อนเนี่ยจะถ่ายโอนพลังงานความร้อนได้อย่างรวดเร็ว จัดเป็นตัวนำที่ดี อ่า ตัวนำก็คือการนำความร้อนใช่ไหม อ่า เช่น หยดเทียนลงบนแผ่นอลูมิเนียมใช่ไหมคะ หยดเทียนบนลงบนแผ่นอลูมิเนียมเนี่ย แผ่นอลูมิเนียมตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่ถ่ายโอนความร้อนไปโดยการนำความร้อนนะคะ มาดูตัวนำความร้อน ที่จะนำความร้อนไปจากที่หนึ่งนะคะ ก็คือจากที่หนึ่งไปหาอีกที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าตัวนำความร้อนนะคะ คือวัตถุที่ยอมให้พลังงานความร้อนเคลื่อนที่ผ่านไปได้ เช่นโลหะทุกชนิด มีสมบัติเป็นตัวนำความร้อน เขาบอกว่าโลหะทุกชนิดเนี่ยเป็นตัวนำความร้อนที่ดี โดยเฉพาะเงินนำความร้อนได้ดีที่สุดนะคะ เขาเรียกว่าตัวนำความร้อนนะคะ สมมุติยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มันเป็นการนำความร้อนอย่างไร สมมุติว่าเราจะต้มน้ำเนี่ย สมมุติเราจะต้มน้ำใช่ไหมคะ เราจะต้มน้ำเนี่ย เราจะต้องมีไฟใช่ไหม ไฟเนี่ยเป็นตัวให้ความร้อน ทีนี้อะไรคือตัวนำความร้อน ตัวนำความร้อนก็คือกาน้ำตัวนี้ กาน้ำตัวนี้เป็นโลหะใช่ไหมคะ กาน้ำตัวนี้เป็นโลหะ ไฟเนี่ยมันก็จะมาให้ความร้อนที่กาน้ำก่อน กาน้ำเนี่ยก็จะรับความร้อนและนำความร้อนไปหาน้ำให้น้ำในกามันเดือด เขาเรียกว่าตัวนำความร้อน ไอกาน้ำเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ใช่ไหมคะ มันอยู่เฉยๆ มันจะส่งผ่านความร้อนไปหาน้ำเอง เช่นเตารีดเหมือนกัน เตารีดเนี่ย เวลาเราจะรีดผ้าเตารีดต้องร้อนใช่ไหมคะ ถ้าไม่ร้อนผ้าก็ไม่เรียบ อ่ะ เราเสียบปลั๊กปุ๊บ พลังงานไฟฟ้าก็ส่งความร้อนมา ส่งความร้อนมาที่ไหน มาที่ตัวนำความร้อนตรงนี้ โลหะ แผ่นโลหะ เตารีดทุกชนิดจะมีแผ่นโลหะใช่ไหมคะ แผ่นโลหะตรงนี้เนี่ยร้อนมาก ตัวนี้แหละที่จะทำให้ผ้าเรียบใช่ไหมคะ อ่ะ ตัวนี้แหละที่จะทำให้ผ้าเรียบ พอไอ้ตรงนี้มันร้อน เราเอาไปรีดผ้า ผ้าก็จะเรียบ อ่ะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าตัวนำความร้อนนะคะ มีตัวนำความร้อนก็ต้องมีฉนวนความร้อน ฉนวนความร้อนเนี่ยคือวัตถุที่ไม่ยอมให้พลังงานความร้อนผ่านไปได้ หมายความว่าถ้าเราจับฉนวนความร้อนเนี่ย เราจะไม่ร้อน สมมุติเราต้มน้ำร้อนๆน้ำเดือดเลย ถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นโลหะหมด ไอโลหะเนี่ยเป็นตัวที่ยอมให้ความร้อนผ่านไปได้ มันนำความร้อนได้ดี ถ้าตรงนี้เป็นโลหะหมดเลย เราจับร้อนลวกมือแน่นอน แต่ถ้ามีฉนวนความร้อน หรือเขาเรียกอย่างนึงว่าฉนวนกันความร้อนเนี่ย มีฉนวนความร้อนปุ๊บ เราจับตรงนี้เนี่ย เราจะไม่ร้อน เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ยอมให้ความร้อนผ่านไปได้ ดังนั้นจับแล้วก็ไม่ร้อน เตารีดก็เหมือนกันนะคะ เตารีดตรงนี้มันร้อนใช่ไหม ถ้าเตารีดร้อนทั้งหมดเราจับไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องมีฉนวนความร้อนหรือกันความร้อน ก็ไอตรงด้ามจับของเตารีดนี่แหละ เขาไม่ยอมให้ความร้อนผ่านนะคะ อันนี้แหละ ถ้ามีการนำความร้อนก็ต้องมีฉนวนความร้อนหรือฉนวน อันที่สามคือการแผ่รังสีความร้อนนะคะ การแผ่รังสีความร้อนเนี่ยคือการถ่ายโอนพลังงานความร้อนจากบริเวณที่ร้อนกว่าไปหาบริเวณที่เย็นกว่านะคะ อุณหภูมิสูงไปหาอุณหภูมิต่ำ โดยที่เขาไม่ต้องการตัวกลาง หมายความว่าไม่ต้องมีตัวนำ ไม่ต้องมีตัวพาความร้อนนะคะ ไม่ต้องการตัวกลางนะคะ คือสามารถแผ่รังสีความร้อนได้แบบตรงๆเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นการแผ่รังสีความร้อนที่เราได้จากธรรมชาติของเราเราโดนอยู่ทุกวันคือจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เขาก็แผ่รังสีความร้อนแสงจากดวงอาทิตย์มายังโลกของเรา เราก็จะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์เต็มๆใช่ไหมคะ ที่เราบอกว่าร้อนแดดแดดร้อนนี่ เราได้รับความร้อนจากการแผ่รังสีความร้อนนะคะ ความร้อนจากกองไฟที่แผ่รังสีความร้อนเป็นรัศมีออกมาโดยรอบนะคะ แหล่งกำเนิดเช่น สมมุติว่าเผาเผาไฟอะไรพวกเนี้ย เรายืนอยู่เนี่ย มันแผ่รังสีความร้อนออกมานะคะ เราก็จะได้รับความร้อนเต็มๆนะคะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าการแผ่รังสีความร้อนนะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการถ่ายโอนความร้อน ทั้งสามวิธีกันบ้าง ว่าแต่ละวิธีเนี่ยมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันอย่างไรนะคะ มาดูอันแรกก่อน การพาความร้อนเนี่ย เช่นมันเกิดขึ้นนะคะ เวลาเราไปเที่ยวทะเลเนี่ยมันจะมีลมใช่ไหมคะ อันแรกเขาบอกว่ามันเป็นลมทะเลนะคะ ลมทะเลจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันที่อากาศร้อนมากๆนะคะ แผ่นดินของเราจะได้รับความร้อนเร็วกว่าแผ่นน้ำใช่ไหมคะ ทีนี้อากาศร้อนเหนือแผ่นดินเนี่ยมันจะลอยตัวสูงขึ้น อันนี้คือแผ่นดินใช่ไหมคะ ได้รับความร้อนปุ๊บ อากาศ ที่ร้อนๆเนี่ยมันจะลอยตัวสูงขึ้นนะคะ พอลอยตัวสูงขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะมีความร้อนเนี่ยมาแทนที่ ความร้อนก็จะมาแทนที่เรื่อยๆ อากาศก็ลอยเรื่อยๆ แทนที่เรื่อยๆแบบนี้นะคะ แทนที่ด้วยอากาศเย็นที่มีความหนาแน่นมากกว่า นะคะ มันจะเคลื่อนที่มาจากทะเลนะคะ ความร้อนนี้มันจะเคลื่อนที่มาแทนที่มาจากทะเล ทำให้เกิดลมเคลื่อนที่เข้าหาฝั่ง เราจึงเรียกว่าลมทะเล ดังนั้นลมทะเลเกิดจากลมจากทะเลเคลื่อนที่เข้าหาฝั่งนะคะ ซึ่งลมที่มาจากทะเลมันมีอากาศเย็น มันก็จะมาแทนที่ใช่ไหมคะ แทนที่อากาศร้อนที่มันลอยตัวสูงขึ้นนะคะ มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ เขาเรียกว่าลมทะเล นะคะ ลมทะเล ทีนี้ลมบก ต่อไปคือลมบก ถ้าลมบกจะเกิดตอนกลางคืนนะคะ บริเวณแผ่นดินเนี่ยมันจะเย็นตัวเร็วกว่าทะเล อากาศร้อนเหนือพื้นทะเลใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นทะเล อากาศร้อนตรงนี้ลอยตัวสูงขึ้น อากาศเย็นของแผ่นดินชายฝั่งจะเคลื่อนที่ไปแทนที่อากาศร้อน ก็วนอยู่แบบนี้ วนอยู่แบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงเรียกว่าลมบก มันมีประโยชน์ยังไง ไอ้ลมบกลมทะเลเนี่ย มันมีประโยชน์กับชาวประมงนะคะ ชาวประมงเนี่ยเขาจะชอบออกไปหาปลาหาอะไรเนี่ยตอนกลางคืน สังเกตไหม เขาจะไปหาตอนกลางคืนเนื่องจากอะไร เขาต้องอาศัยลมบก นะคะ ลมบกจากชายฝั่งมันเคลื่อนที่ไปหาทะเลนะคะ มันก็จะพาเรือออกไปด้วยใช่ไหมคะ ก็จะพาเรืออาศัยลมบกออกไป แล้วก็เขาจะกลับเข้าฝั่งในเวลากลางวันใช่ไหม กลับเข้าฝั่งในเวลากลางวันก็จะอาศัยลมทะเล เพราะว่าจะพัดจากทะเลมาหาชายฝั่ง อันนี้คือประโยชน์ของการพาความร้อนนะคะ การพาความร้อน ต่อไปคือประโยชน์ของการนำความร้อนบ้าง เช่นกระทะหรือหม้อหุงต้มนะคะ มันมันนำความร้อนเนื่องจากว่ามันเป็นโลหะ ส่วนมากมันจะเป็นชนิดของโลหะใช่ไหมเวลาเราต้มน้ำเนี่ยมันจะนำความร้อนได้ดี ไอตัวนำเนี่ยมันก็จะเอาความร้อนไปให้วัตถุไปให้สิ่งต่างๆที่เราจะต้องการทำให้มันสุก ต้องการทำให้มันร้อนใช่ไหมคะ อ่า หรือเตารีดอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปเตารีดเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเป็นโลหะซึ่งนำความร้อนได้ดีใช่ไหมคะนำความร้อนได้ดีพอเสียบไฟฟ้าหรือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะใส่ถ่านลงไปในเตารีดเนี่ยถ้าเป็นเตารีดสมัยแต่ก่อนเขาจะมีช่องใส่ถ่าน ถ่านที่มีไฟนั่นแหละแล้วก็ความร้อนมันก็จะส่งมายังโลหะโลหะก็จะเป็นตัวนำความร้อนนะคะพอโลหะมันร้อนเวลาเราไปรีดผ้ามันก็จะเรียบ นะคะ อันสุดท้ายคือการแผ่รังสีความร้อนนะคะการแผ่รังสีความร้อนก็คือ ยกตัวอย่างเราได้รับรังสีความร้อนมาจากดวงอาทิตย์เต็มๆใช่ไหมคะทีนี้ ถ้าอาคารตรงไหนเป็นกระจกเนี่ย เอากระจกเป็นผนังเนี่ยความมันวาวของผนังเนี่ยมันจะสะท้อนรังสีความร้อนออกไป นะคะทำให้กระจกเนี่ยมันเป็นตัวนำความร้อนที่ไม่ดีกระจกมันจะไม่นำความร้อนบ้านไหนที่มีกระจกก็ แบบนี้มันก็จะแผ่รังสีสะท้อนรังสีความร้อนออกไปมันก็จะทำให้อาคารที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ร้อนมากนะคะอันนี้คือหลักการแผ่รังสีความร้อนหรือหลักการสมมุติเราทำอาหารเนี่ยนักเรียนน่าจะเคยเห็นบางทีเราเอาอะไรไปย่างแล้วเราห่อฟอยล์ไว้สมมุติ เราจะเผาปลาเราจะย่างปลาอ่านักเรียนอาจจะเคยเห็นเขาเอาแผ่นฟอยล์เนี่ยไปห่อปลาไว้แล้วก็เอาไปย่างนะคะแผ่นฟอยล์เนี่ยมันจะช่วยให้อาหารมันร้อนอยู่นานกว่าปกติแล้วก็มันนำความร้อนได้ดีนะคะมันนำความร้อนได้ดีมันก็จะ แผ่รังสีความร้อนไปหา ตัวปลานะคะนอกจากนั้นแล้วมันจะเก็บความร้อนได้ดีมากเพราะว่ามันจะเป็นตัวแผ่รังสีความร้อนนะคะอันนี้ก็คือการถ่ายโอนความร้อนดังนั้นนักเรียนจำไว้ว่าการถ่ายโอนความร้อนมีสามแบบนะคะการพาความร้อนการนำความร้อนและการแผ่รังสีความร้อนออกข้อสอบแน่นอนนะคะอาจจะยกตัวอย่างสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ถามเราว่า สถานการณ์แบบนี้ใช้หลักการถ่ายโอนความร้อนด้วยวิธีใด นะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในเรื่องสมดุลความร้อนนะคะสวัสดีค่ะ